กินกับโกครับตอนนี้ผมอยู่ปากซอยนวลจันทร์ สี่สิบสี่ คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าร้านนี้ฮะครกใหญ่ลาบร้อยเอ็ดเขาบอกว่าเด็ดมากรสชาติจะเป็นยังไงอาหารอีสานเขาบอกว่าที่นี่เทพสุดแล้วไปกินกัน
ร้านครกใหญ่เปิดมาได้ปีกว่าๆทราบมาว่าเจ้าของเดิมมีการเซ้งต่อถ้าใครจอดรถหน้าร้านเห็นแสงสีเสียงต้องบอกเลยว่าอลังการกว่าเดิมแน่นอนภายในร้านมีการประดับประดาตกแต่งไฟหลากสีพร้อมกับเมนูที่เรียงรายอยู่ตรงผนังแอบรู้สึกตกใจอยู่เล็กน้อยว่าทำไมลูกค้าที่นี่เยอะจังวะเมนูก็โคตรจะล้ำไฮเทคเพราะคุณต้องสแกนก่อนแล้วค่อยๆไปดูในไลน์เอาแต่ถ้าใครขี้เกียจดูเมนูก็มองบนฝาผนังเอาก็ได้นะครับส่วนตัวผมชอบแบบสแกนดูเมนูในโทรศัพท์เอาว่ะเมนูที่น่าสนใจและขึ้นชื่อเขาบอกว่าต้องสั่งไก่อบโอ่งนั้นไม่รอช้าขอสั่งเมนูไก่อบโอ่งขนาดครึ่งตัวในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทเพื่อนๆทุกท่านครับต้องบอกเลยว่าตัวหนังมันมีความกรอบและหอมแอบตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือตัวเนื้อแดงมันมีความนุ่มและจุยซี่เอามากๆครับลืมบอกไปทางร้านเขาจะมีน้ำจิ้มไม่สองชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเจ้าและน้ำจิ้มมะขามและนี่คือตำเส้นเล็กหมูยออุบลในราคาเก้าสิบบาทคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าตัวน้ำปลาร้าไอ้นี่เนียนนัวสัสๆเลยแม่งโคตรอร่อยครับกูไม่มีข้อสงสัยประการใดทำไมคนถึงแน่นร้านและนี่คือกุ้งฝอยชุบแป้งทอดในราคาแปดสิบบาทแบบเป็นเมนูกินเล่นเถอะเชื่อได้ว่าถ้าเกิดใครเคยสั่งแล้วนะต้องลองคุณขับมาอีกรอบคุณต้องสั่งเพิ่มอีกแน่นอน
ส่วน เอา แม่งอร่อยจัดเลย
และนี่คือชุดเมี่ยงปลาเผาอบโอ่งในราคาสองร้อยสิบเก้าบาทคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผักและเครื่องเคียงบวกกับตัวน้ำจิ้มที่ให้มาเทพชิบหายแนะนำว่าใครถ้ามากันสองคนอย่าเสือกทะลึ่งสั่งไปเยอะแยะนะมึงเพราะว่าถ้ามันกินไม่หมดเดี๋ยวคุณจะอดล้นทนเอาห่อกลับบ้านไม่ได้ใครห่อกลับบ้านขอน้ำจิ้มมาด้วยนะและนี่คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อนๆครับต้องบอกเลยว่าความนัวและความจัดจ้านของต้มแซ่บที่นี่เขาน้ำเข้มข้นเอามากๆมีใครเป็นแบบผมมากเวลาชิมแล้วรู้สึกน้ำมันนัวๆกินได้อีกเรื่อยๆและนี่คือน้ำตกเนื้อในราคาเก้าสิบบาทเขาให้มาเต็มแบบนี้อันนี้บอกตรงๆเลยว่าเนื้อมันค่อนข้างจะเหนียวไปสักเล็กน้อยครับแต่โดยรวมแล้วรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากตามมากินร้านก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นและปิดเป็นเวลาตีสี่ปิดขนาดนี้มันไม่เลิกปิดแต่ยันเช้าหน่อยเผื่อหลวงพ่อก็ซื้อกลับไปกินที่วัดโอ้ร้านก็จะตั้งอยู่หน้าปากซอยนวลจันทร์ สี่สิบสี่ ใครที่มาก็คือสามารถจอดรถตรงบริเวณหน้าร้านได้เลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนมีร้านส้มตำเด็ดๆส่งเข้าประกวดก็ขอแบบแซ่บๆนัวๆทักมาหรือคอมเมนต์มาได้เลยรับรองได้กูจะตามไปกินวันนี้กินกับโกไปก่อน